Hold me close and hold me fast. A magic spell you cast. This is of your roses. When you kiss me, heaven sighs, and though I close my eyes, I see love your roses. When you press me to your heart, I'm in a world apart, a world where roses bloom. And when you speak, angels sings from above. Every day will seem to turn into love song. Give your heart and soul to me, and life will always be love on. Oh.
แม
หนูตื่น่เต้นมากไม่เคยร้องเพลงนานแล้วอ่ะ
<laughs>
มันเป็น feel แบบว่า
เออ
ไม่ได้ออกรายการนานค่ะ
เหรอครับ
<laughs> ตื่นเต้น ตอนแรกหนูไม่ได้กะว่าจะเป็น
เออ
feel นี้หนูอยากจะร้องแบบอะคูสติกเบาๆ
เออ
แต่ว่าพอเป็นเวอร์ชันนี้มันไปตามความรู้สึกค่ะคุณอา
มันจะต้องเป็นเสียงเทเนอร์เสียง
มันสน มันเป็นแบบเราด้วยความ
โซปราโนนิดหน่อย
ใช่ แล้วตอนนี้ก็คือด้วยความที่ ไม่ได้ออกรายการนาน <laughs> มันจะมีความเหมือน ตื่นเวทีเล็กๆ แต่ว่าเพลงนี้ค่ะเป็นเพลงที่มีความหมายดีมาก แล้วก็เป็นเพลงสากล ที่ทุกคนรู้จัก
อา
ใช่ค่ะ
โอ้คือพอพอพอดนตรีขึ้นมาบอกอ๋อเพลงนี้นี่เอง
อืม ใช่
ใช่ใช่
เออเออเนาะแบบ
คนรู้ทุกคนรู้จัก
เพลงเก่าค่ะ
เออ
ใช่
เก่า
แหมแล้วก็พูดเรื่องในจอกันมาเยอะละผลงานพูดเรื่องนอกจอกันบ้างดีกว่าค่ะกี้ได้ข่าวว่าชีวิตจริงๆเนี่ยไม่ได้แบบว่าเป็นเหมือนที่คนเห็นที่คนเห็นเป๊ะ
อ่ะ มัน
สวยหรูดูแบบโอ้โห
<laughs>
แต่จริงๆแล้วเนี่ยเห็นบอกว่าชอบใส่เสื้อผ้าซ้ำ
อ้อ เหรอ
รวมไปถึงชุดชั้นในด้วยหรือเปล่าคะ
เอ้ยจริงเหรอ
คุณค่ะคุณเล่าสิคะคุณกี้
<laughs>
คือมันไม่ใช่ความแปลกแพทมันไม่แปลกใช่ปะ
ถ้ากี้ถามแพทแพทก็ไม่แปลกแพทก็เป็นคนใส่ซ้ำแต่ถ้าแพทเคยไปถามคนอื่นเขาบอกว่าแกแปลก
เออ
เหรอเธอเธอเป็นเหมือนกันปะ
โอ้แพทวนเลยค่ะ
เห็นปะคือคือมันใช้หลักทฤษฎีนี้ค่ะคือไม่ได้ออกจากบ้านหรือว่ามันไม่มีเหงื่อ
ใช่
ก็ไม่ไม่เปลือง
อืม
แล้วก็ชุดชั้นในบางทีอ่ะแม่ถามแม่เมื่อก่อนอยู่กับแม่แม่ก็บอกว่าอ่ะชุดชั้นในไม่เห็นมีซักเหรอ อ๋อก็เก็บไว้แม่ก็มาแบบเธอไม่ได้นะชุดชั้นในต้องซักทุกวันผู้หญิงไม่ได้แล้วก็บอกก็มันไม่ได้ออกไปไหนแล้วมันก็ไม่มีเหงื่อคุณแม่ทำไงแล้วเราก็จะสมมติใส่ประมาณสองวันค่ะ
อืม
เออ
ชุดเดียวใส่สองวันมันมันสบายไม่ได้ออกไปไหนแล้วก็ไม่เปลืองด้วยคุณอาก็เลยไม่รู้ว่าทุกคนเป็นกันไหมเป็นไม่เป็นใช่ไหมคะ
แพทเป็นไหม
เป็นค่ะ
เออเออโอเค
ไม่มีเหงื่อ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
คุณอาไม่เป็นเหรอคะ ใส่ชุดซ้ำ
อ๋อชุดชุดเออก็เรียกอะไรชุดนอนเอาชุดนอนแน่นอนเราก็ใส่แต่กางเกงในชุดชั้นในไม่มีซ้ำครับ
มีไหมคุณอาหน้า A หน้า B
ไม่มี
ไม่มี ไม่มี
แต่แต่แต่กางเกงในไม่ได้นะคะต้องต้องซักแต่ว่าถ้าแบบเออผู้หญิงมันไม่ได้เราเป็นคนไม่ได้เหงื่อเยอะ
เออเออ
ตรงตรงช่วงบนเราไม่ได้เหงื่อเยอะค่ะก็เลยรู้สึกว่าไม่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 จำเป็น
อ๋อแล้วก็เราพูดถึงชุดชั้นในช่วงบนนะครับ
อืม ช่วงบน
ค่ะใช่
บังเอิญผู้ชายไม่มีชุดชั้นในชช่วงบนไงก็เลย <laughs> ก็เลยตอบไปตามความจริง <laughs> ครับจริงไหมที่เป็นคนที่เนี่ยเรื่องส่วนตัวอีกเรื่องหนึ่งที่แปลกมากสำหรับพิงกี้เป็นคนที่ชอบกินหอมเจียวมาก มากถึงมากที่สุด
ใช่ค่ะ
ถึงมากกว่ามากที่สุด
มากมากขั้นเทพ
มาก <laughs> เห็นบอกว่า
<laughs>
เกี่ยวไหมอะว่าเพราะเป็นลูกแขกหรือเปล่า
กินหอมเจียว
ไม่รู้คือรู้สึกว่ากระเทียมหอมเจียวถั่วสามอย่าง จะต้องอยู่ใน คือเอะอะกระเทียมเอะอะหอมเจียวต้องแบบใส่ทุกอย่างที่เรียกว่าสามารถเอาไปกินได้
กำลังจะถามว่าอะไรทุกๆอย่างทุกอย่างนี่หมายถึงอะไรเช่นอะไรเอางี้มีตัวอย่างไหมขอเอาเอาแค่ภาพก่อนอ่ะมายกมา
โอ้โหเราเป็นคนทานอาหารไม่ยากนะคุณอาแต่ว่าอย่างส้มตำหนูไม่ทานหนูทานไม่เป็น
ฮะ
เนี่ยเป็นคนที่ทานอะไรไม่เหมือนคนอื่น
<laughs> อะไรบ้างพิงกี้ที่ที่อยู่ข้างหน้าเนี่ย
อันนี้ก็คืออันนี้ก็ได้นะเข้ากันอยู่อันนี้ผักขมอบชีส
ผักขมอบชีสนะครับโอเค อ่า
สปาเกตตี้
ทรัฟเฟิล
ไม่น่ากินมากเลยอะขอบคุณค่ะหิวพอดี
สปาเกตตี้ทรัฟเฟิลอ้าวเออจะใส่
ทรัฟเฟิลได้นะ
จะใส่หอมเจียว
โยเกิร์ตนี่ไงคะ
แต่นั่นนะโยเกิร์ตท่านผู้ชมโยเกิร์ตครับ
โย
อ่ะไอ้อย่างอื่นนี่คงไม่ไม่อะไรมั้งก็พอจะได้
นี่ เราต้องลองค่ะคุณอา
ลองลองดูโยเกิร์ตใส่หอมเจียว
การใส่นั้นน่ะ
แล้วหอมเจียวกี้ไปซื้อที่ไหนอะ
ซื้อจากแบรนด์บ้างที่ท้องตลาดกับแฟนคลับ
หรอ
แฟนคลับกวนเอ้ยเขาเรียกไม่ใช่กวน
เจียวเจียว
ผัดเจียวมาให้
เออ
บางคนทำธุรกิจเกี่ยวกับอันนี้ก็คือ เนี่ยก็หนูก็จะใส่แบบนี้ละ
หอมเจียวกับโยเกิร์ตของหวานกับของคาวเนี่ยนะ
คุณอาเราเคยกินไอติมกับพวกเฟรนช์ฟรายไหม
ไม่เคย
<laughs>
ตอบแบบว่าไม่ต้องคิดไม่เคย
จริงเหรอ
หอมเจียวที่แพทกินอย่างเดียวเลยนะกี้
เออ
กับซุปแขก
ใช่
ถูก
แค่นั้น
เพราะเพราะเราแขกไง
เออเออเออนี่นี่สองคนแก่คุยกัน
ใช่ป่ะ
เราก็เลยแบบเอ๊ะกี้ติดหอมเจียวอ่ะ เพราะว่าแขกเราชอบแบบใส่อะไรก็หอมเจียว
ใช่แล้วมันก็อร่อยนะ อืม
โยเกิร์ตหวานเหรอครับ
ใช่
ก็หอมเจียว <laughs>
คุณอามันอร่อยจริง
<laughs> โอเค
กี้จริงปะเนี่ย
เชื่อ เชื่อแล้วเชื่อแล้วแล้วเนี่ย
แล้วก็
และอีกอันหนึ่งที่ใส่หอมเจียว
แล้วเธอ
ข้าวหมก
อืม
เออใช่ข้าวหมกไก่
ข้าวหมกซุป
อร่อยมาก
จะบอกว่าหอมเจียวที่ ที่ไปซื้อร้านห่อหมกต่างๆที่เขาให้เรามามันจะน้อยๆใช่ไหม
อืม น้อยมาก
อืม
มีความเหวี่ยงนะว่าอะไรรู้ป่ะ เวลาสั่งใครสั่งไปไปไปซื้ออะ ไม่ได้เอามาสามสี่แพ็คเลยไม่ใช่แพ็คคือใหญ่ๆอะ
อ่ะ
<laughs> อ้วนๆเนอะ
ขอซื้อเพิ่มหนูจะต้องซื้อหอมเจียวจากร้านข้าวมันไก่ข้าวหมกตลอดเวลาค่ะ
เอ้ย
อืม
ประมาณนั้น
อะไรกัน
เป็นโรค
เหลือเชื่ออันนี้คือให้ให้กินให้ดูว่าเนี่ยเธอกินจริงนะฮะเธอสามารถจะ
เออ
กลับบ้าน
กินได้จริงเนี่ยยกได้หมด
หนูขอกลับบ้านได้ไหมคะ
มีไหมที่
ได้เอาไปเลยครับเชิญ
มี
ที่บ้าน
ครับ
กินเล่นไหมมีกินเล่นแบบไม่ต้องใส่อะไรเลยไหม
หมดเลย ฮะ ใช่กินเล่น
ฮะ ตักกินเล่น
กินเล่น ใช่
กิน
เลิศ
จริงๆคือ
กินเปล่า
น้องที่บ้านอ่ะบอกพี่กี้พี่กี้จะกินเยอะอย่างนี้ไม่ได้ หนูซื้อไม่ทันแล้ว
ๆเออ
ให้เกียรติหนูบ้าง
เออ
<laughs>
<laughs> ซื้อไม่ทันค่ะใช่
โอ้โห
แล้วกระเทียมคุณกินกับอะไรคะ
กระเทียมเหรอกระเทียมได้หมดเลยคือกระเทียมก็ก็ก็หนักอยู่เหมือนกัน
โห
คือกระเทียมเรียกได้ว่าแบบถ้าก๋วยเตี๋ยวก็คือ หมดเหยาะแล้วเหยาะอีกเหยาะแล้วเหยาะอีกแล้วกระเทียมที่เป็นลูกๆอ่ะ
อือหือ
กินเล่นแบบว่าชิลมากอ่ะ
โอ้ แล้วไปกินอย่างอื่นไหมสมมติว่าเอาเอาบัวลอยไข่หวานมาเนี่ยใส่ไหม
โอ้โหอร่อยเลยคุณ
เอาจริงอ่ะ
โอ้ ย
<laughs> นี่ขนาดพูดเล่นๆนะเนี่ย
ยอมแล้วยอมแล้ว
คุณอาต้องลองมัน คือหอมเจียวพอมาพอดมตอนนี้มันดูอาจจะเป็นกลิ่นแบบโดดใช่ป่ะแต่พอมันไป mix กับอะไรมันเหมือนกรุบกรอบอ่ะเป็นเหมือนแครกเกอร์เป็นอะไรเบาๆอ่ะแล้วมันจะ
ซีเรียลเหรอซีเรียล
ซีเรียล <laughs> ใช่ใช่
เธอหยอกเธอหยอกเมื่อกี้คือเธอเหมือนคือซีเรียล
ยังกับคอนเฟลกเนอะ
คอนเฟลก
เธอเธอเธอ
มันคือความเชื่อ
ใช่มันคือซีเรียลแล้วคุณอามันมีประโยชน์ไง
ไอ้ตะ ไอ้เรื่องประโยชน์นะเอา
ต่อให้มันต่อมาให้มันเจียวแต่มันก็เป็นหอมนะ
อ่า
เอาเอาเอาเชื่อแล้ว
อ่า
<laughs>
เชื่อ
เดี๋ยวแพ็คเชิญยกออกแล้วเอาแพ็คหอมเจียวให้คุณพี่เขากลับบ้านเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
รายการนี้ไม่มีอะไรดีใจเท่ากับวันนี้หอมเจียวได้กลับบ้านแล้ว
ดูดิ
ไม่รับค่ะไม่เป็นไร
เออเหลือ
<laughs>
เนี่ยฮะความที่นะฮะเป็นนะก็เรียกอะไรลูกแขกนะฮะลูกครึ่งนะฮะเออไปอินเดีย
ค่ะคุณอา
ไปอินเดียนี่โอ้โหกลืนเลย กลืนไปกับชาวอินเดียที่นั่นเลยไปเล่นหนังอินเดียเห็นเขาบอกว่าไปเล่นหนังอินเดียเป็นเพราะว่าได้ค่าตัวห้าสิบล้านบาทจริงหรือไม่พิงกี้
ต่อเรื่อง
ต่อเรื่องด้วย
นั่นน่ะ สมัยก่อนเขาเรียกว่าโซเชียลยังไม่แรงขนาดนี้ยังไม่สามารถเข้าถึงได้
อืม
การที่จะเสพข่าวเนี่ยเวลานักข่าวเขียน headline ว่าห้าสิบล้านทุกคนก็แบบ จริงเหรอ <laughs> ถามหนูเยอะมาก
เออ
หนูบอกห้าสิบล้านหนูไม่ใช่นางเอกระดับซุปตาขนาดนั้นที่นู่นนะคะ
เออ
หนูบอกทุกอย่างคือการเขียนเพื่อเพื่อ เหมือนเขาอยากสร้างยอดแหละคุณอาก็
อืม
เออ
คือก็คือมันไม่จริงมันไม่จริงแล้วก็ไปเล่นที่นู่นหนูบอกเลยหนูเป็นแค่เศษเหมือนมดเขาอะเริ่มต้นนะเริ่มต้นก่อนแล้วการที่จะไปทำงานตรงนั้นน่ะเนี่ยหนูเรื่อง
อืม
เนี่ย
เรื่องแรกของหนูตอนนั้น
หน้าแขกแขก
เหนื่อยมากคุณอาหนูจำได้ว่าเรื่องแรกหนูต้องฝึกภาษา ภาษาเขาเป็นภาษาใต้พื้นล่างสุดคือทมิฬ
อุ้ยกี้เธอสวยมาก
ทมิน
ทมิฬค่ะ
เนี่ย โอ้เหลือเชื่อเราจำไม่ได้เลยนะฮะ
อันนี้อันนี้อันนี้น่าเป็นอินเดียมาก
สวยมาก
อินเดียมากนะ
ขอบคุณที่รัก
เออ
แล้วก็ตอนนั้นหนูต้องเรียนภาษาหนูจำได้ว่าตอนเด็กหนูต้องตั้งใจขนาดหนักพอโตขึ้นมาหนูตั้งใจกว่าเดิมอีกร้อยเท่าเพราะว่า
<laughs>
ภาษาของคนอินเดียคือการพูดที่เร็วแต่เราเป็นคนพูดช้ากันภาษาเราใช่ไหมคะเวลาเราไปเล่น acting เขาอะคุณอามันเปลี่ยนหมดเลยทุกอย่างที่เราเคยเคยเล่นมาแล้วก็การทำงานที่ต้องมีวินัย
อืม
สองก็คือการทำงานกับคนระดับเยอะๆแยะๆของอินเดียค่ะ
อืม
เนี่ย <laughs> พระเอกทางตอนใต้ก็จะประมาณหน้าแบบเป็นเป็นมีเครานิดนึงใช่
เขาเขา
เออ
ซึ่งอันนี้ถือว่า ภูมิฐานและหล่อมาก
เลย นี่เรื่องอะไรอ่าอ่านเป็นภาษา
ค่ะ เอ่อมาร์คกันเดยานพระเอกชื่อมาร์ค กันเดยานคือเป็นอาจจะเป็นภาษาของทางตอนตอนใต้เขาค่ะก็เรื่องนี้ก็เป็นบูนะคะคือการได้ไปเล่นเนี่ยก็ผู้กำกับเขาไม่เห็นเราที่ที่อะไรอะ
เออ
stand ของ magazine อะเวลาสมัยก่อนคือ magazine เยอะๆนิตยสารเขาก็มาเห็นรูปหนูคนนึงที่แบบ ทำไมหน้าเป็นอินเดียขนาดนี้
อืม
แล้วก็เลยติดต่อกับทางทีมงานไทยอะค่ะให้ติดต่อหนูปึ้งก็เลย ได้ไป cast cast ก่อนนะ
แคสภาษาไทยภาษาอังกฤษ
ฝึกพูด ใช่ฝึกพูดฝึกดู acting พอวันนั้นฝึกปึ้งอีกแป๊บหนึ่งก็คือเอาเลยและให้เล่นเลยแล้วก็มาสอนภาษาอยู่ประมาณหกชั่วโมง
ฮะ
อุ้ย
วันเดียวไม่มีเวลา หลังจากนั้นกลับไปที่นู่นก็คือ เล่นเลยแล้วก็ทุกอันนะคะพูดเป็นภาษาคาราโอเกะ จะต้องจดภาษาอังกฤษ
เออ
แล้วก็มีคนพูดมาเป็นภาษาเขาหนูก็จดเป็นภาษาคาราโอเกะเรา
เออ
หนูก็ต้องเมมในภาษาอังกฤษแล้วก็เมมภาษาเขาแต่เข้าใจภาษาไทย
เออโอเค
อืม
แล้วเวลาต่อบทกันน่ะไม่มีใครคิดว่าหนูเป็นคนคนไทยเลยนะเขาสั่งหนูเหมือนกับหนูเป็นคนอินเดีย
แปลว่าสิ่งที่เราพูดเราต้องเข้าใจในบทด้วย
อืม
เข้าเข้าใจหมดเลยต้องเข้าใจหมดเลย
อ่า
เราเข้าใจจากให้เขา translate
ก็คือก่อนเขาเขา translate ปึ้งใช่ป่ะเข้าใจผู้เอ่อผู้กำกับและพระเอกก็จะแบบ you อันนี้อย่างนี้อย่างนี้ปึ้งพอเข้า ก็จะต้องเนี่ยแหละค่ะว่องไวทุกอย่างคือไวกระชับฉับไวเหมือนกองถ่ายบ้านเรานี่แหละ
อืม
ลองได้ไหมลองได้ไหมอยากฟังอ่ะ
ใช่ เอ่อ
พอ
จำได้ไหม
เอ่อ
จำบทได้ไหมกี้
อือฮึ
เดี๋ยวก่อนนะอันนี้จะจำภาษาไฮเดราบัดได้ เยนะโอกะอัปมะ
ฮะ
<laughs>
เฮ้ย
เนี่ยมันต้องอย่างเงี้ย <laughs> คือมันแบบ
จะให้พูดอะไรพูดภาษาไทยยังพูดไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย แล้วไอ้ลีลาอย่างนี้เราเราไปยังไงอ่ะ
แล้ว แล้วมันต้องมีท่าคุณอาคุณท่าแบบ
เออ
อ่ะท่านี้คืออะไรอ่ะ
ท่าแบบเขินนะ
ไอ้เขิน
อ๋อเหรออ๋อคือ
อะไรอย่างเงี้ยมีแบบ
อ๋อ
และอันนี้คือใครเป็นคนบอกเราว่าว่าว่ามันต้องอย่างนี้นะต้อง
มีท่าท่าของทางตอนใต้มันจะมีท่าแบบว่าเออเขาเรียกว่าเป็นท่าท่าเขินอายของผู้หญิง
อืม
อ่า
มันเป็นเหมือนภาษากายของเขาเวลาเราเต้นใช่ไหมมันจะมีแบบตอนโซโล่มันก็จะแบบวิ่งหาพระเอกแล้วก็แบบอืมเขินจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ๋อ
ใช่ กลายเป็นอยู่กับเขานานๆนะคะวัฒนธรรมต่างๆมันซึม กลายเป็นคนอินเดียร้อยเปอร์เซ็นต์เลยตอนกลับมา
อย่าบอกนะกลับมาเล่นละครไทยแล้ว เฮ้ยเธอ เฮ้ย
<laughs>
มีไหมถามจริง
มี มี
จริงเหรอ
มี
แล้วพ่วงกับว่าไง
มีในลักษณะแบบขอโทษนะแบบ
เออ
อ๋ออ๋อ
เออแล้วแบบพวกแบบหน้าเป็นไรทำไมหน้าอย่างนั้น พวกแบบเป็นไรลูกแล้วบอก อ๋อหนู เออหนูไม่ควรเล่นหน้าเยอะนี่น่ะเพราะว่าเพราะว่าด้วยความ
หนูเป็นอินเดีย
nature ของเขามันน่ารักนะซึ่งพอกลับมาเราติดเรากลายเป็นติดแล้วก็พอเจอคนอินเดียเราก็จะมีความแบบอ้าวกลายเป็นเราเป็นคนอินเดียเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ
อืม
กลับมาเจอบ้านเกิด <laughs> กลับมาเจอบ้านเกิดจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เออ
กี้เคยถามเขาไหมเคยสงสัยแล้วตอนไปเคยถามเขาไหมว่า
ฮะ
ทำไมต้องวิ่ง ทำไมต้องวิ่งแล้วหลบกันคนละต้น
อ่ะ
แล้วก็ อะไรอย่างเงี้ย แพทย์เดี๋ยวกี้ไปกี้เคยถามว่า
ให้คำตอบได้เลย
วิ่งทำไม
เอออ้าว
สามารถบอกได้เลยว่าการที่เขาต้องวิ่งเนี่ยเพราะหนังอินเดียมันมีสามชั่วโมง สามชั่วโมงครึ่ง หรือไม่เกินสี่หรอกเวลาหนังเรื่องนึงมันจะมีเรือเรื่องขนาดนั้นเนี่ยเพลงในเรื่องนึงน่าจะมีประมาณ สามสี่ เพลง
เออ
ไอ้คันที่จะร้องยืนเฉยๆอยู่ตรงมุมอะไรมันก็เหมือนมันตันอะคุณอา
อืม
เออ
เดี๋ยวนี้เขาก็พอสมัยก่อนด้วยทิวทัศน์ มันก็ต้องออกไปข้างนอก
เออ
มันก็มีแต่ภูเขาตึกมันก็ไม่มีใช่ไหมก็วิ่งไปสิวิ่งไปสิ แล้วผู้หญิงอินเดียคือการที่วิ่งหนีผู้ชายกว่าจะได้แบบดึงดึงสาลีออกมาเห็นสวดทรงแล้วกว่าจะแบบได้พลอดรักกันน่ะมันเป็นความยากของเขาสมัยก่อนแล้ว
เออ เออ
อืม
อืม
เพลงเนี่ยก็จะค่อนข้างจะทำมาเพื่อให้คนลุ้นอะไรแบบนี้แต่เดี๋ยวนี้เขาวิ่งกันข้ามประเทศนะคะเขาข้ามไปยุโรปกลับมาอีกทีอาหรับคือเขารวยกันมากคือเขาทำอุตสาหกรรมใหญ่อะเขาก็
ฮะ
เออ
บินอ่ะวิ่งเพลงนี้อ่ะไปประเทศนี้อีกประเทศหนึ่งบางทีบางเรื่องถ่ายประมาณ สามสี่ สามสี่ ประเทศได้ค่ะ
โอ
อือหือ
เยอะมาก
้ วิ่งไปวิ่งมาวิ่งวิ่งร้องประโยคนี้ปุ๊บไปโผล่อีกทีโน่นสวิตเซอร์แลนด์โอ้
ใช่ใช่
หิมะโพลนเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วกลับมาเอ้า
โอ้ย วิ่งหนาวหนาวอีกคนหนึ่งไปอยู่อีกประเทศหนึ่ง
กลับมาคือเป็นความคิดพอพอไปสวิตกลับมาอ้าวฉันคิดไปเหรอ
คือสับ อ่
เอ
จริง
า
อ
คิดไปถึงสวิตเรามีไหมของเราไม่มี <laughs> สวิตแถวแถวไหนไม่มี
นี่ สวิตช์กับปลั๊กอยู่ตรงนี้แหละค่ะไม่ได้ไปไหนก็นั่งกดสวิตช์แล้วก็เออคิด
สวิตกับปลั๊กไม่คนละ
ค่ะ
เออก็ก็อุตสาหกรรมของเขาใหญ่เนาะ
ใหญ่มากค่ะ
บอลลีวูดอะไรของเขาใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เอ่อแล้วก็คนดูหนังก็เยอะมากว่าคนประชากรเป็นพันล้านเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ
เรื่องหนึ่งถ้าเกิดว่าขายได้เหมือนในในหนังจีนอ่ะในประเทศจีน
ค่ะ ใช่
ถ้าเรื่องหนึ่งขายได้ถ้าเข้าไปได้ทีหนึ่ง
อืม
หมื่นโรงอ่ะ
อืม
ฉายทีละหมื่นโรงอะไรประมาณนี้ฮะเพราะเพราะฉะนั้นเขาก็ลงทุน
ใช่ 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 วันนี้หนูเล่าคือไม่หมดอ่ะ ถ้าหนูเล่าวันนี้เปิดเป็น อี พี สองได้เลยว่า
อืม
อินเดีย <laughs> แล้วแล้วคืออุตสาหกรรมมันใหญ่มากคุณอาแล้วก็การที่เข้าไปในโรงอ่ะเคยเห็นวิดวิวป่ะเหมือนสมัยก่อน
อ่ะ
วิดวิวแบบ กรี๊ดอ่ะคือทุกคนลุกขึ้นมาเต้นตอนเพลงนะ เต้นเพลงที่แบบ
พูดจริงๆเคยเห็นตอนไหนรู้ป่ะ
อืม
ตอนไปซาฟารีเวิลด์อ่าเวลาเราไปดูโลมาโชว์ที่ซาฟารีเวิลด์
เออ
แล้วเขาจะมีทัวร์ของของของพี่ๆอินเดียมา ก็จะต้องมีเพลงอินเดียแล้วเราจะเห็นความน่ารัก พอเพลงขึ้นนะจะรู้เลยว่าเขาอยู่ตรงไหนกัน เขาก็จะพร้อมใจขึ้นแล้วก็ เพลงจบเขาก็นั่ง
เออ
แล้วก็พอเป็นเพลงของคนไทยคนไทยก็ยืน
เออ
เลยว่าเอ๊ะไม่อยากจะเชื่อว่าจริงๆในโรงก็เป็น
น่ารักมาก เป็น
อ๋อไป
อ่ะเข้าใจแล้วตอนนี้เข้าใจแล้วว่าทำไมถึงต้องเป็นอย่างนั้น
เป็นค่ะ แล้ว แล้วถ้าเกิดใครไปงานแต่งงานอินเดียคือรู้สึกว่ามีความสุขมาก
อืม
คือชอบงานแต่งงานอินเดียเพราะมันสนุกมากมันเต้นกันแบบ มันมันมันมีความสุขอะคุณอาตอนตอนเต้นเพลงอินเดียมันเหมือนลืมลืมทุกอย่างในโลกนี้
เออ
อืม
ไปมันเหมือนเป็นเป็นฝันเป็นความสุขของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม โอ้โห นี่คือเขาเรียกอะไรชีวิตส่วนหนึ่งเนี่ยเนาะที่ที่ไปไปอยู่
ยาวค่ะ
อุ้ยเจ๋ง
ใกล้กับเอ่อพื้นเพพื้นฐานของพิงกี้ด้วยเอ่อซึ่งก็สวยๆเนาะ
ค่ะ
สวยมาก
เขาแต่ง สวยมาก
ขอบคุณค่ะ
เลยจะถามกี้ว่านี่การที่กี้เนี่ย
จำได้ไหม
go inter แบบเนี้ยทำให้กี้ได้มาเป็นเขาเรียกว่าเอ่อ
เออ
counter brand ฝรั่งเศสเนี่ยมาติดต่อให้กี้เป็นพรีเซนเตอร์
อืม
อ่า
ใช่ไหมะ
ใช่ ดีใจมากคือเอ่อ counter brand จากประเทศฝรั่งเศสจริงๆเป็น counter brand ที่ที่สำนักงานอยู่ที่กรุงปารีสนะคะ
อืม
ติดต่อแล้วก็ให้สาวีเนี่ยไป cast ไป cast งานนี่แหละเหมือนที่เราไป cast ที่อินเดียค่ะเหมือนกันเลยไป cast แล้วก็ เฮ้ย นี่มันแบรนด์ระดับ counter brand เลยเหรอเนี่ย
เออ
อืม
แล้วเขาเรียกฉันเหรอ ค่ะเขาเรียกเราก็ไป cast เสร็จปึ้งก็เลยได้ เพราะว่าผลงานจากอินเดียนี่แหละ
อ่
เออ
ดีใจมากแล้วก็ตอนที่เห็นนะคะเรารู้สึกว่า
า
เฮ้ยในใจก็แอบแบบ แบรนด์ดีแล้วก็ในใจคือขอให้ได้นะขอให้ได้นะขอให้ได้นะแล้วก็เลยดันได้ค่ะใช่
อืม
อืม
นี่ก็คือนี่ก็คืองานที่ จริงๆเป็น
อืม
สินค้าจากประเทศฝรั่งเศสแล้วเป็น counter brand เลยนะคะคุณอาคือเป็นสินค้าที่เทียบเท่ากับในในที่ที่ที่เราเห็น
เออ
counter brand เนาะแล้วก็อันนี้ค่ะ
เออ
เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีหลากหลายมาก
อือหือสวยมาก
ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์บำรุงหน้านะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดหน้าแล้วก็บำรุงผิว
เออ
ครบเลย
กายมีหมดเลยมีทุกอย่าง
โอ้โหอ๋อโอ้นี่มาจากฝรั่งเศสเลย
ใช่ค่ะ
เออเนี่ยฮะนอกจากจะเป็นพรีเซนเตอร์แล้วเนี่ยพิงกี้เอ่อต่อมาก็เอ่อเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จมากด้วย ใช่ไหมครับเล่าตรงนี้ให้ฟังหน่อยฮะ
ใช่ จริงๆก็ แบรนด์ได้ได้ทำการ presale ไปนะคะในเรื่องของของสินค้าแล้วก็ จริงๆต้องบอกว่าอันนี้ต้องเป็นความรู้นะคุณอาเพราะว่าหลังจากที่เราอ่ะได้เป็นพรีเซนเตอร์ หนูก็เข้าไป Google เลยไปดูทั้งหมดเลยว่า เวลักซ์คือแบรนด์อะไร
เออ
อืม
ทำไมเขาถึงเลือกเรา
เออ
แล้วเราจะทำยังไงให้เขาแบรนด์เขาจะดีขึ้นมันคือมันเป็นสิ่งที่เราต้องทำหน้าที่ของการเป็นพรีเซนเตอร์ใช่ไหมคะ
เออ
เฮ้ย การจะเป็น counter brand ได้มันต้องไปจด จดเขาเรียก commercial court เหมือนกับแบรนด์ counter brand ระดับโลกอะต้องไปจดที่ที่ commercial court ของที่นู่นซึ่งเหมือนเป็นเป็นการรองรับมาตรฐานนะคุณอา
อืม
เออ
คือไม่ใช่ไม่ได้ผลิตที่ไทย <laughs> คืออันนี้คือระดับโลกซึ่งการที่เขามาเลือกแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยการประสบความสำเร็จของแบรนด์นี้ไม่ยากเพราะ หนึ่งของมีคุณภาพสองราคา pricing คือต่ำ ต่ำเพราะว่าเขาไม่ได้ขึ้นห้างไม่มีค่า บี เอ ไม่มีค่าที่จะต้องเข้าไปเสียในห้างเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็เลยบอกเฮ้ยในราคาของการขายถูก กลายเป็นว่าตอนนี้ pre-sale คุณอามีหลายท่านที่เข้ามาแล้วก็เป็นตัวแทนจำหน่ายเยอะมาก ซึ่งมันสวนกระแสกับสถานการณ์เศรษฐกิจปัจจุบัน
เออ
คือมันมันสวนกระแสกันมากแล้วหนูว่าหนูจะบอกว่าการเป็นดาราเนี่ยมันมีมันมีเวลาของมันเพราะฉะนั้นตัวหนูเองหนูไม่ได้คิดว่าหนูเป็นแค่พรีเซนเตอร์ วันนี้หนู แอบดีใจนะว่าทาง แบรนด์ที่นี่ค่ะท่านดรสิงห์นาถเนี่ยชวนหนูไปคุยแล้วก็บอกว่าโอเคเรามีการวางโมเดลธุรกิจในแบบของ counter brand แบบใหม่คุณอาแบบใหม่การวางกลยุทธ์แบบใหม่ซึ่ง สาวีดีใจมากเพราะว่าเข้าทางเลย <laughs> อยากขายอยู่แล้ว
อืม
แล้วหนูก็เลยหลังจากนั้นพอหนูได้ปุ๊บไม่มีวันหยุดเลยค่ะหนูขายไม่มีวันหยุดเลยแล้วก็วันนี้
อ๋อ
เซลล์ก็คือเก้าสิบหนูว่าเก้า ประมาณถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้อะในในยอดซื้อค่ะซึ่งซึ่งถือถือว่าดีมากๆในยุคนี้
อ๋อ อ๋อ
เรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะทำธุรกิจกับกี้ก็ มาหากี้ได้นะคะ
อ่
ได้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 
ค่ะประมาณนั้น
โอ้
คือคือหนูรู้สึกว่าเอ่อมันเป็นโมเดลธุรกิจแบบใหม่ ซึ่งปกติพรีเซนเตอร์จะไม่ได้มามายุ่งตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็สินค้าต้องบอกว่าเบลลักซ์คือเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหา แต่ว่าปัญหาที่ที่เขาดีไซน์มาแล้วนั่นคือปัญหาเกี่ยวกับเรื่องรอยสิว แล้วก็รอยดำจากฝ้าที่ที่เป็นคน Asian อย่างเราที่มันจะโดนโดนแดด
โดนแดด
แต่ว่าทางยุโรปเนี่ยเขาเขาคิดค้นมาแล้วว่าอันเนี้ยเหมาะกับคนเอเชียอย่างเรา
อ๋อ
คือทาอันเนี้ยไปหนึ่งมันช่วยทำให้จางลงแล้วก็ทำให้พวกฝ้ามันตื้น
เออ
อืม
ดีขึ้นค่ะ
โอเค
ขอดูหน่อยได้ไหมคะ
ใช่
ก็ว่าจะบอกอยู่แต่ว่าแบบ
ว่าเอ๊ะ
เกรงใจ
แบรนด์ที่คุณพิงกี้ถึงขนาดไว้วางใจและยอมเป็นตัวแทนเลยเนี่ย
ใช่ค่ะ
เออ
หน้าตาเขาเป็นยังไง เป็นแบบนี้
อ่
นี
เบ่ลลักซ์
า
ด้วยความ
เบลลักซ์
packaging ค่ะ packaging คือเลอค่ามาก ถ้าคุณอาดูจากข้างนอกคุณอาน่าจะตีราคาน่าจะประมาณพัน up แน่นอนใช่
โอ้
ผัด
ไหม
แน่นอน
ไทยสี่พัน
อ่ะเดี๋ยว
เออกำลังจะพูดสามสี่พัน
สี่
ประมาณ
นะ
พัน
สามสี่พันใช่ไหมคะแต่เดี๋ยวเราบอกราคากันเพราะราคามันตกใจมาก
เออ
ทีนี้จุดเด่นก็คือตัวเบลักซ์เนี่ยที่มันแตกต่างแล้วมีความเข้มข้นของตัวผลิตภัณฑ์เขานั่นก็คือสารสกัดจากไข่ปลาคาเวียร์จากประเทศฝรั่งเศส
อืม
คาเวียร์แท้ๆจากประเทศฝรั่งเศสนะคะ
อ๋อ โอ้
สิ่งหนึ่งสำหรับกี้ที่ที่เห็นผลก็คือการทำให้ผิวเราเนี่ยดูมีความกระจ่างใสขึ้นนะคะ เรียบเนียนอย่างเช่นแบบนี้
นี่ฮะสุดยอดของความเนียนจริง
คือ
จริง
จริงๆเมื่อก่อนนะกี้ผิวจะค่อนข้างจะไม่ละเอียดขนาดนี้ แต่ว่าตอนนี้ค่ะ คือรูขุมขนเนี่ยสังเกตว่าเล็กลงมากเลย แล้วก็สิ่งที่ได้สำหรับกี้ก็คือผิวหน้าค่ะ คือแลดูกระจ่างใส ส่วนรอยเนี่ยพวกสิวพวกฝ้าต่างๆเนี่ยค่ะ ก็แลดูจางลงด้วยนะคะ แต่ว่าต้องบอกเลยว่าต้องใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องค่ะ ผิวอะค่ะหนูเป็นสิว
ๆอืม
สิวชอบขึ้นแล้วหนูชอบ
บีบ
มือมือ
แกะ
คือหนูต้องลองกับตัวเองก่อนแล้ว หนูลองสักประมาณ อ่ะอาทิตย์หนึ่งก่อน
เออ
ลองด้วยตัวเอง แล้วก็ พวกสิวดำๆอะค่ะ เวลามันทิ้งไว้อะมันก็จางอะเดี๋ยวจะลองเลยแล้วกัน ให้คุณอาดู
อ่าอ่าอ่า
ขอดูเนื้อครีมหน่อย
ขอเอามาให้คุณอาดูคุณอาใช้ได้นะคะ
นะฮะ โอเค
คุณอาลองลองดูเนื้อค่ะ
อ่า โอ้โอเค
คือเนื้อมันจะเป็นความเป็นคาเวียร์แล้วก็กลิ่นหอมมาก ส่วนผสมของคาเวียร์จะมีในทั้งแบรนด์เลยค่ะ
โอ้ เนื้อครีมนะฮะ
มีมีในทุกตัวเลยคุณอา
ทุกตัวผสมคาเวียร์หมด
ใช่ค่ะ
คาเวียร์คือไข่ปลาสเตอร์เจียนนะครับที่เอ่อขึ้นโต๊ะเสวยของราชวงศ์ รัสเซียเท่าที่จำได้เอ่อเป็นอาหารชั้นสูงนะครับเอ่อเนี่ยฮะ
ใช่ค่ะ วันนี้ครีมเบลักซ์นะคะเป็นครีมที่สวนกระแสเศรษฐกิจต่างๆ แล้วก็เป็นครีมที่ที่เห็นผลก็คือการทำให้ ผิวเราเนี่ยดูมีความกระจ่างใสขึ้นนะคะ แล้วสำนักงานก็คืออยู่ที่กรุงปารีสนะคะ เริ่มต้นข้างกล่อง หนึ่งพันเก้าร้อย นะคะ
เออ
แต่ราคาขายจริงๆ คืออยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท
โอ้โห
เท่านั้น
เท่านั้น
มีมาฝากไหมคะ
<laughs> แหม
กระเช้ากระเช้า
แน่นอนค่ะเหมือนรู้
เหมือนโอ๊ยมาแล้ว
ของแพงแพงโอ้เยี่ยมเลยครับขอบคุณครับ
คุณอาให้คุณภรรยาคุณอาก็ได้นะคะ
นี
โอ้ได้เลยโอ้
่
คุณอาใช้ได้คุณอาใช้ตัวที่เป็นโฟมล้างหน้าดีมากเลยค่ะ
ขอบคุณมาก
ให้มาเป็นแพ็คแบบนี้ ถ้าเกิดคุณผู้ชมทางบ้านดูแล้วอยากได้แพ็คแบบนี้
อืม
อืม
มีแบบนี้ให้เขาไหมคะ
แน่นอนเฉพาะรายการของเราเลยนะคะวันนี้โปรโมชั่นก็คือคาเวียร์ฟินครีมเบลักซ์หนึ่งกระปุกนะคะแถมฟรีโฟมล้างหน้าคาเวียร์นะคะขนาด หกสิบมิลลิลิตร สามหลอดค่ะ
นี่เลย
มูลค่ารวมทั้งหมดนะคะ สามพันสามร้อยเจ็ดสิบ บาทแต่วันนี้เนี่ยเราให้เพียงเจ็ดร้อยเก้าสิบเท่ากับว่าเจ็ดร้อยเก้าสิบแถมอีกสามหลอด
หืม โอ้โห
โอ้โหเจ็ดร้อยเก้าสิบเท่านั้นเองโอ้โหถูกมาก
โอ้โห
ค่ะก็สามารถติดต่อได้ช่องทางของกี้เลยนะคะนั่นก็คือ ไลน์ แอดนะคะ แอท พิ้งกี้ เบลักซ์ นะคะแล้วก็ Facebook ค่ะ พิ้งกี้ สาวิกา Official ค่ะขึ้นอยู่ให้ข้างล่างได้เลยค่ะ
สมมติถ้าไปสมัครก็เป็นตัวแทนกับกี้เลย
ใช่แล้วก็ตอนนี้เพื่อนดาราหลายคนก็คือไปหมดแล้วให้ให้เป็นต่อเป็นตัวแทนจำหน่ายแล้วค่ะ
อ่า อ่า
โอ้โหสุดยอดมากเบลลักซ์นะฮะเอาละครับนี่คือเรื่องราวของคุณพิงกี้นะฮะแล้วก็เรื่องราวของสินค้าซึ่งบัดนี้กับการนอกจากเป็นดาราแล้วเป็นนักธุรกิจ
ใช่ ค่ะ
เป็นนักธุรกิจแล้ว
อีกนะ เป็นนักธุรกิจชั้นนำขายของอย่างดีเป็นอย่างมากขอบคุณมากครับ
ขอบคุณ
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 คุณพิงกี้
ค่ะ
ค่ะคุณอา
สาวิกาครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel สองพันยี่สิบ Entertainment นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ